หินค่ะ กาดหินไทยเฮานี่ล่ะ ดีใจค่ะ ปลูกผักกินเองแซ่บ อืม อืม สวัสดีค่ะ สาวเดือนจะมาพบมาพ้อกันคือเก่ากับพี่น้องค่ะ กับบรรยากาศยามกำยามแลงทุ่มกว่าๆแล้วค่ะพี่น้องทุ่มกว่าบ่มีแดดแบบนี้ สีจะสวยค่ะ สีกล้องจะสวย สาวเดือนได้อีหยัง สาวเดือนอยากกินตำกุ้งจ้ะตำกุ้งใส่บักกอกเนี่ย ใส่ผักแพรวหอมๆผักว้ายดีใจค่ะ อันผักกาดหินนี่ค่ะ กินกับก้อยกับลาบกับป่นแซ่บ มาจากสวนนะจ๊ะเนี่ย มาจากสวนปลูกงามข้อยแบบว่าข้อยเก็บเม็ดมันไว้เห็นบ่ข้อยก็หว่านบัดนี้ป๊าดเต็มสวนอะหยะ ขึ้นดีจ้ะ แต่ว่า ยามใหญ่แล้วบ่งามก็เป็นดอกเร็วฟ้าวเป็นดอกเป็นหยังมาเด้อจ้ะ กิน ก้อยกุ้งตำกุ้งก็ว่าไป ใส่บักกอกนี่ กินกับผักกาดหินค่ะ ผักกาดหินไทยเฮานี่ล่ะ ดีใจค่ะ ปลูกผักกินเองแซ่บ อืม อืม ชอบ แบบหินหอมแซ่บ รสชาติบ้านเฮาเลย ดีใจ นำเสนออีกผักแพรว แล้วสวน ปลูกเองเนี่ย ผักไทย ผักไทยเรา อืม อืมหอม ผักหลายคัก อืมมันต้นหอมหน้าสวน อืมหอม บรรยากาศก็ดี อืมอืม โลโล ปาปริก้า อันนี้ของฝรั่ง คุย ตำกุ้งแจ่วกุ้ง อืม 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 มันคนยัง แบ่งให้ลูกน้ำ แซ่บ ผักชี เข้ากัน เนื้อเข้ากัน อืมแซ่บแต่แจ่วกุ้งก่อนตำแบบ เละๆจักหน่อยค่ะมันเข้าเครื่อง อืม อืม เข้าแก้ว อืม แซ่บเผ็ดด้วยว่ะ เผ็ดเผ็ด แซ่บปากไปซะ ตลาด แล้วส่วนนั่น อืม ไม่ไปใส่ อืม กำลังงามค่ะ ข่อยเบิ่งข่อยหว่านแล้วล่ะมันขึ้นหลายนะ หว่านหนาๆเลย แบบว่า หว่านกินต้นอ่อนมัน อืม เข้ากัน แดดร้อนค่ะ แทรกเตอร์ เจ้าเจาะ เจาะเข้ามาในบ้าน พวกต่อต่อสายไฟสายโทรศัพท์เองนะใต้ดิน อืม พอค่ะ เผ็ด เผ็ดบ่แซ่บ พริกผงคุณแม่นี่เผ็ดคัก แต่ปาก อืม อืมน้ำเผ็ดๆอ่ะ อืม ก็เล่นดึกข้างหลัง กลับ อืมเผ็ดอ่ะ แสบปากแล้ว แสบปากไม่เผ็ดปะ อืม จำเพื่อน ลาบนะแต่เพื่อลาบใส่กับขวพริกผง น้ำ น้ำปลาร้านิดนึง อืมเผ็ดแต่ใจละ มาแตก อืมมันเผ็ดๆ สุดตาย แซ่บ อืม หอม อืมเผ็ด หาน้ำกินกันแล้วค่อยมาลุยต่อ ให้มันเบิด